Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำ ที่รองแก้วแบบง่ายๆ จากการถักและเย็บกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีค่ะ เข็มกลัด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าตามขนาดที่แพทเทิร์นกำหนดค่ะ คือความกว้างประมาณหกเซนนะคะ ส่วนความยาวในแพทเทิร์นจะมีบอกเอาไว้ค่ะ ว่าสำหรับค่ะเพื่อนๆที่ต้องการชิ้นงานไม่ใหญ่มากนะคะ ให้ใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการตัดผ้าตามที่แพทเทิร์นกำหนดค่ะ แพทเทิร์นนะคะจะกำหนดไว้ว่าความกว้างของผ้าจะอยู่ที่ประมาณหกเซนค่ะ ส่วนความยาวก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ยิ่งยาวมากขนาดของตัวแผ่นรองก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะนำผ้าทั้งสามผืนนะคะ มาประกอบกันเพื่อนำไปถักค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะประกบผ้าด้านผิดเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาเรียงซ้อนต่อกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้เข็มกลัดที่เตรียมเอาไว้ กลัดยึดชิ้นงานทั้งสามชิ้นเอาไว้ด้วยกันค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถักกันเลยนะคะ เราก็จะตั้งสันทบผ้าขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็แยกผ้าทั้งสามเส้นออกแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ถักนะคะ เราจะจับให้ส่วนของชายผ้านะคะ อยู่ด้านล่างเสมอค่ะ เป็นการเก็บขอบชายผ้าไปด้วยในตัวนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มถักได้เลยค่ะ จะเป็นการถักสลับไขว้แบบถักเปียนะคะ ถักแบบง่ายๆค่ะ สังเกตว่าตอนขณะถักนะคะ ตาจะจับให้ส่วนของชายผ้าที่ลุ่ยนะคะ อยู่ด้านล่างเสมอแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องถักให้แน่นมากเกินไปนะคะ ชิ้นงานจะได้เห็นลายผ้าทั้งสามชิ้นค่ะ ค่อยๆจับแล้วก็ถักไปแบบนี้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ความยาวที่ต้องการค่ะ หากมีชายผ้าลุ่ยขึ้นมานะคะ เราก็จับ จับให้ตัวชายผ้านะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ค่อยๆถักไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องรัดแน่นมากค่ะ น้ำหนักมือให้สม่ำเสมอกันนะคะ เพื่อนๆ เปียจะได้มีขนาดที่เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนสุดปลายผ้าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้เข็มหมุดหรือว่าเข็มกัดก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานส่วนปลายเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดให้ผ้าทั้งสามชิ้นมีขนาดเท่ากันนะคะ ได้แบบนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำทั้งสามชิ้นนะคะ มาประกบเข้าหากันค่ะ เราจะใช้เป็นผ้าลายนี้นะคะ อยู่ด้านนอกสุดค่ะ ส่วนผ้า ส่วนผ้าอื่นๆก็จะยัดเอาไว้ด้านในค่ะ แล้วก็ประกบรวบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการปิดปลายผ้าค่ะ ส่วนเกินของผ้าที่ออกมาเราก็จะปิดทับเข้าไปแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเย็บด้านบนให้ติดกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ไปอีกด้านเราก็จะเย็บเหมือนกันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นรูปชิ้นงานกันเลยค่ะ ขนาดความยาวของผ้าในวันนี้นะคะ ตาใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนค่ะ ก็จะได้ที่รองแก้วขนาดใหญ่นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มจากการขึ้นรูปจากด้านในก่อนนะคะ เราจะม้วนปลายผ้าด้านในเข้าหาตัวชิ้นงานแบบนี้ค่ะ หากเพื่อนๆชำนาญแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เข็มหมุดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ที่ยังจับผ้าไม่แน่นนะคะ ก็ให้ใช้เข็มหมุดกัดช่วยกัดยึดชิ้นงานเอาไว้แบบนี้ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องทำแน่นมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าแน่นมากตรงกลางจะแหลมขึ้นด้านบนค่ะ ทำให้นำไปใช้งานจริงไม่ได้นะคะ อาจจะทำให้วางแก้วหรืออะไรเนี้ยอาจจะทำให้วางไม่ดีค่ะ ก็ทำหลวมๆนะคะ ให้มันพอดีแนบๆกับตัวผ้าค่ะ แล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดค่อยๆยึดไปรอบๆชิ้นงานแบบนี้ค่ะ เข็มหมุดก็จะช่วยจับได้เยอะขึ้นมากเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆถนัดแล้วก็สามารถใช้มือนะคะ ค่อยๆจับไปได้เหมือนกันค่ะ ก็จะบิดแบบนี้นะคะ โดยให้ตัวลายเปียนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ พอถึงช่วงของปลายผ้านะคะ ให้เพื่อนๆทำการซ่อนค่ะ โดยหักเข้าด้านในแบบนี้เล็กน้อยนะคะ ประมาณ ครึ่งหนึ่งของตัวชิ้นงานค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดเอาไว้ได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำไปเย็บค่ะ โดยใช้ลายเย็บซิกแซกนะคะ เย็บไปตามบริเวณรอบๆขอบชิ้นงานที่เป็นช่องว่างนะคะ เย็บไปจนสุดปลายผ้าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ เป็นการเย็บซิกแซกทับลงไปบนเปียที่เราถักเอาไว้ค่ะ พอเย็บไปรอบๆนะคะ ตามร่องระหว่างเปียทั้งสองด้านนะคะ ก็จะทำให้ติดกันเป็นแพรแบบนี้ค่ะ ความยาวของผ้าที่ต้าใช้ในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนนะคะ หากเพื่อนๆต้องการให้มีขนาดเล็กกว่านี้ก็สามารถลดขนาดของความยาวผ้าได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ